ขายตู้ครับขายตู้
เท่าไหร่
ขายตัวครับขายตู้ <laughs> ขายตัวครับขายตู้
รับเท่าไหร่รับเท่าไหร่รับเท่าไหร่มีตู้มีตู้ขายเท่าไหร่เอาเท่าไหร่ดี
เอาตู้ละบาทครับผม
จะเอาไปซื้อสตาร์ดิวอรี่
มาเก็ ทำเหี้ยอะไรเนี่ย
เกอร์เซิร์ฟไหน
เดี๋ยวไอ้แชมป์แน่เลย
พี่ต้อมเซิร์ฟไหนพี่
ยังไม่ลงครับผม
ยัง ยังไม่ลงครับ นั่งปี้นั่งปี้เม็ดแตกกันอยู่ครับผมใจเย็น
ใจจังไรนะมึงเนาะ
มึงจะรีบเก็บไปไหนเนี่ยอีสัส
แป๊บหนึ่งไหมกระเป๋าผมเต็ม
เห็นไหมเซิร์ฟไหนกันเนี่ย ฟาร์มหรือหรือหรือว่าอยู่เซิร์ฟฟาร์ม
อยู่เซิร์ฟฟาร์ม อยู่ safe zone
เม็ดแตกคืออะไรวะ
หา
เม็ดแตกก็จะอยู่ใกล้ๆลิ้นไก่อะ
หาเกอเกอชอบกิน
ใจเปล่าเกอร์ลิ้นไก่หรือลิ้นอันนั้น
หมดยัง
ยังเพิ่งสามสิบสอง
ยังแปลว่าอะไรครับ
แปลว่าเด็กครับ
ไม่ใช่ครับ ยังแปลว่ายังไม่พร้อมครับผม จัดไปหนึ่งมุก
เหมือนเหงาอะ
เหมือนมึงเหวออะ
ไอ้นิไอ้นิวประเทศล่ะ
ฮะ
ประเทศอะไรมองจากนอกโลกแล้วเห็นชัดที่สุด
จีน
ไม่ใช่
อ่าประเทศอะไร
เด่นมากเด่นมาก
ประเทศอะไรนะ
เด่นมาก
เด่นมากเหี้ยอะไรสัส นั่นมันเดนมาร์ก
อ้าวเหรอโอ้โหสุดยอด จัดไปหนึ่งมุกครับผม กี่ตัวแล้ววะ
อะไรของมึง
ไม่หาเลยนะเว้ย
แม่งไม่ได้นับเลยเฮียนั่ง
ไม่เกินด้วยมึงไปนับสิ
ไอ้นิว ไอ้นิว
ว่า
มึงรู้เปล่าประเทศอะไรอ่ะ ปลาเล็กที่สุด
ปารีส
ไม่ใช่
ปาจีนบุรี
ไม่ใช่
ปลาปิรันย่า
ไม่ใช่
ปาปริก้า
ปลา
เฉลยครับ ปลาประเทศที่ปลาตัวเล็กที่สุดคือ บราซิล ว้าว
ตลกไหมวะเฮ้ย
เกือบหาอะไรอีกนิดนึง
บราซิล ทำไมเล็กวะ
อ้าวพี่ไม่รู้จักเหรอ
<laughs> พี่ตอมไม่รู้จักหรอกพี่ปลาตัวเล็กๆไอ้ซิวอะ ตัวเล็กๆเล็กโคตรเล็กอะ
มึงถามว่าอะไรนะ มึงถามว่าอะไรเกิด
ฮะ
มึงถามว่าอะไรนะ
ผมถามว่าขี่รถม้าเปล่าวันเนี้ย
ขี่รถม้า
รถม้าใช่รถสองล้อม้าหนึ่งล้อม้าสองล้ออีกสองล้อมันอยู่ข้างหลังมันอยู่ข้างหำ ไม่เขาเรียกล้อม้า
เฮ้ย
เหมือนมึงกำลังพยายามอยู่อะอ่ะอ่ะ
เหมือนพยายามอ่ะเหมือนเหมือน
มีอีกไหมมีอีกไหม
รีดมารีดมา
เอามาเอา